มาเรื่องดนตรีกันต่อคุณผู้ชมคะแคมป์ไฟดนตรีถ้าพูดอันนี้คนจะนึกถึงมาลีฮวนน่าจัดประจำนะคะบ่อยๆทุกปีเลยค่ะซึ่งปีนี้ก็มีธีมที่น่าสนใจค่ะเอาเด็กๆชาติพันธุ์นะคะมาได้โชว์ความสามารถด้วยกันค่ะแคมป์ไฟดนตรีของมาลีฮวนน่านั้นเตรียมนะคะจะจัดเป็นภาคพิเศษ collab กับเด็กๆจากสังขละบุรีนะคะซึ่งงานแถลงข่าวยังมาโชว์เป็นน้ำจิ้มน่ารักน่ารักให้เราได้ดูกันว่าวันจริงจะได้เจออะไรบ้างนอกจากนั้นไม่ใช่แค่ให้พื้นที่ค่ะเตรียมมอบทุนการศึกษามอบโอกาสให้พวกเขาค่ะ จัดเมดเล่เพลงช้ามาเลยค่ะให้จุใจนะคะนี่เป็นแค่น้ำจิ้มให้ได้ฟังกันก่อนว่าในคอนเสิร์ตวันจริงค่ะจะได้ฟังเพลงของมาลีฮวนน่า feel acoustic แบบนี้เลยค่ะเพราะว่านี่เป็นความตั้งใจของอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่านะคะอยากจะให้คอนเสิร์ตแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าภาคพิเศษเข้ากับบรรยากาศธรรมชาติสบายๆของอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งจะเป็นคอนเสิร์ตที่มาลีฮวนน่าร่วมขึ้นโชว์กับน้องๆนักร้องนักดนตรีเยาวชนชาติพันธุ์จากโรงเรียนในพื้นที่นะคะ อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าบอกว่าตื่นเต้นมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าแม้ว่าอยู่ในเส้นทางดนตรีมานานแล้วแต่ก็ไม่เคยร้องเพลงร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์มาก่อนมองว่านอกจากเอกลักษณ์ทางภาษาและการแต่งตัวแล้วกลุ่มชาติพันธุ์ยังมีการแสดงและดนตรีเฉพาะตัวค่ะก็เลยกลายเป็นไอเดียในการจัดคอนเสิร์ตนะคะว่าอยากจะให้คนทั่วไปเนี่ยได้เห็นได้รู้จักกลุ่มชาติพันธุ์กันมากขึ้นซึ่งที่สังขละบุรีเป็นพื้นที่ที่มีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่มากค่ะอย่างเช่นกะเหรี่ยงและมอญนะคะ มาลีฮวนน่าว่าจัดเต็มตั้งแต่วันแถลงข่าวแล้วน้องๆเยาวชนชาติพันธุ์มาเต็มเหมือนกันค่ะเอาให้คุ้มกับการเดินทางมาหลายชั่วโมงจากสังขละบุรีมากรุงเทพนะคะเพราะว่านำการแสดงค่ะที่ซ้อมกันร่วมสัปดาห์มาโชว์3ชุดด้วยกันนั่นคือรำตรงของชาวกะเหรี่ยงนะคะรำมอญและรำพม่าค่ะซึ่งน้องๆนักแสดงทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นลูกหลานกลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภอสังขละบุรีสืบทอดศิลปะการแสดงพื้นบ้านมาจากครอบครัวอยู่แล้วค่ะก็นำมาต่อยอดในการเรียนของโรงเรียนอุดมสิทธิศึกษาเพิ่มเติมจนรวมกลุ่มกันค่ะเป็นกลุ่มเยาวชนชาติพันธุ์เขาไม้แดงรับงานแสดงตามพื้นที่ต่างๆนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นงานที่อยู่ในระดับไม่ใหญ่มากเพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะพื้นที่ใดออกไปโชว์ก็มีน้อยอยู่ทำให้การมาร่วมขึ้นคอนเสิร์ตกับมาลีฮวนน่าครั้งนี้ที่จะถึงนี้เนี่ยกับศิลปินมืออาชีพแบบนี้ด้วยก็จะเป็นความหวังนะคะว่าน้องๆจะได้รับประสบการณ์กลับบ้านไปแล้วก็เพิ่มโอกาสการรับงานหลังจากนี้ค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการได้นำเอาศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นที่อยู่ในอำเภอสังขละบุรีซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ติดชายแดนนะครับอยู่ไกลมากจากตัวกรุงเทพเนี่ยได้นำมาให้กับคนเมืองได้เห็นแล้วก็ถือว่าได้เผยแพร่วัฒนธรรมสิ่งดีงามที่เด็กๆมีอยู่แล้วนะครับให้ทุกท่านได้รับชมครับ
เขาเป็นรากที่ไม่ได้มีจากฝรั่งมังค่าไม่มีนมมีเนยอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมครับเป็นดนตรีที่ออกมาจากจิตวิญญาณออกมาจากความวิถีของธรรมชาติวิถีของประเพณีวัฒนธรรมเพราะจะต้องปลูกฝังซึมซับกับเด็กในรุ่นใหม่ๆในโลกที่เป็นสื่อที่ไร้ตัวตน ในขณะที่นักปราชญ์ราชบัณฑิตในประเทศ หรือครูบาอาจารย์ ต้องช่วยกัน อย่างเรามีดนตรีเป็นเสียงนำก็เราเอาดนตรีเนี่ยที่เป็นเสียงนำเพื่อให้คนได้ไปซึมซับของความเป็นชาติพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่
อาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าค่ะยังมองไกลไปถึงอนาคตด้วยนะคะว่าถ้าสภาศิลปะศิลปินและวัฒนธรรมแห่งชาติที่ยื่นเรื่องกับทั้งนายกรัฐมนตรีและประธานรัฐสภาไปแล้วสามารถทำสำเร็จได้ในปีนี้ก็น่าจะช่วยผลักดันค่ะแล้วก็เพิ่มโอกาสให้ศิลปินหลากหลายกลุ่มมากขึ้นนะคะสอดคล้องกับนโยบายส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของภาครัฐค่ะ ส่วนคอนเสิร์ตแคมป์ไฟดนตรีมาลีฮวนน่าภาคพิเศษจะมีขึ้นในวันที่ 2 มีนาคมนี้ที่สังขละบุรีนะคะรายได้จากการจำหน่ายบัตรก็จะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กชาติพันธุ์ในพื้นที่ชายขอบด้วยซึ่งอาจารย์ไข่ก็ได้มอบทุนเบื้องต้นล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะคะจำนวนเงิน 10,000 บาทค่ะ นอกจากคอนเสิร์ตแคมป์ไฟดนตรีรับช่วงต้นปีแบบนี้นะคะปีนี้ยังเป็นวาระสำคัญของมาลีฮวนน่าด้วยค่ะครบรอบ
ค่ะ
30 ปีของวงพอดีดังนั้นจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีคือธันวาคมนั่นเอง
แฟนเพลงรอคอยแน่นอนนะคะ